ถ้าคุณผู้ชมเก็บเงินวันละ 100 บาทนะคะ เดือนหนึ่ง 30 วันเท่ากับ 3,000 บาท ท่านเริ่มเก็บตั้งแต่วันแรกที่เริ่มต้นทำงานนะคะ ก็คือ 35 ปี คุณคิดว่าคุณจะมีเงินเก็บเท่าไหร่คะ ลองมาคิดเล่นๆนะคะ วันละ 100 บาท คูณ 30 วัน คูณ 12 เดือน แล้วก็คูณ 35 ปี คำตอบคือ 1,260,000 บาทค่ะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนค่ะ ไม่ใช่การเก็บเงิน แต่เปลี่ยนเงินเก็บเป็นลงทุน เงินก้อนนี้จะมีมูลค่ากว่า 10 ล้านบาทค่ะ ถ้าคุณคิดว่า 10 ล้านบาทเป็นเรื่องยากหรือว่าไกลเกินฝัน คุณคือคนส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าเฟิร์นเองก็เคยคิดแบบนั้นค่ะ จนได้มาเจอกับโลกของการลงทุนนะคะ ที่มีมหัศจรรย์ 3 อย่างด้วยกัน 1 คือเงินต้น 2 คือผลตอบแทน และ 3 คือเวลาค่ะ ซึ่ง 3 ตัวแปรนี้เองนะคะ จะเป็นการเร่งสปีดเงินของเรา อย่างที่คุยกันไปแล้วนะคะว่าเงินวันละ 100 บาท เดือนละ 3,000 บาท หรือปีละ 36,000 บาทนั้น ถ้าเราเก็บต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เราเกษียณ 35 ปีนั้นเราจะได้เงิน 1,260,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนค่ะจากเงินเก็บไปลงทุนนะคะ ในหุ้นโลกหรือว่า global equity ทราบหรือเปล่าว่าเงินก้อนนี้จะกลายเป็นกว่า 11 ล้านบาทด้วยกันด้วย 3 สิ่งนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือมหัศจรรย์ดอกเบี้ยทบต้นนั่นเองนะคะจากเงินต้น 1,260,000 บาท ถ้าเราเก็บเงินเฉยๆ เงินก็ไม่งอกเงยใช่ไหมคะ แต่ว่าลงทุนนิยมวันนี้อยากชวนมาให้เงินทำงานกันค่ะ ตั้งแต่เดือนแรกที่ลงทุนเลยนะคะ วันละ 100 บาท หรือว่าเดือนละ 3,000 บาท ถ้าเรานำไปลงทุนใน global equity หรือว่าไปลงทุนในหุ้นทั่วโลก ค่าเฉลี่ยผลตอบแทนในอดีตที่ผ่านมาจะอยู่ที่ประมาณปีละ 10% นะคะ ดังนั้นเมื่อผ่านไป 35 ปี ในวันที่เราอายุ 60 ปี เงินต้นเท่าเดิมเลยค่ะ 1,260,000 บาท แต่ผลตอบแทนจากการลงทุนที่เป็นดอกเบี้ยทบต้นจะอยู่ที่ 10,200,000 บาทนะคะ เท่ากับว่าเราจะมีเงินณวันเกษียณอยู่ที่ 11,400,000 บาท เห็นไหมคะว่านี่แหละคือมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้นจริงๆค่ะ เหตุผลที่2นะคะหุ้นโลกเนี่ยคือ Core Port กระจายการลงทุนและมีมืออาชีพบริหารนะคะสำหรับใครที่เป็นนักลงทุนมือใหม่ รับความเสี่ยงได้สูงเนื่องจากเป็นการลงทุนระยะยาวเพื่อเป้าหมายเกษียณนะคะเราคุยกันมาตลอดนะคะว่าควรจะลงทุนใน Global Equity Fund หรือว่ากองทุนที่เป็นลงทุนในหุ้นทั่วโลกด้วยเหตุผล 3 ข้อด้วยกัน ซึ่งเฟิร์นขอยกตัวอย่าง 1 กองทุนประกอบการอธิบายค่ะ กองทุนนี้ก็คือ T. Rowe Price Fund SICAV Global Focus Growth Equity Fund นะคะ เหตุผลแรกเลยนะคะ หุ้นโลกเนี่ยนะคะเป็น core portfolio ค่ะ เพราะว่าโลกใบนี้เนี่ยจริงๆ ธุรกิจก็ดำเนินแบบ globalization นะคะ ถ้าพูดชื่อบริษัทระดับโลกไปหลายบริษัทพวกเราทุกคนคุ้นเคยกันดี บางก็เป็นลูกค้าอยู่ด้วย หรือไม่ก็ใช้บริการสินค้าและบริการเหล่านั้นอยู่ด้วยนะคะ อย่างเช่นถ้าไปดูหุ้น Top Holding ในกองทุนนี้นะคะ ก็มีทั้ง Facebook Google หรือว่า Mastercard เป็นต้นค่ะ เหตุผลที่2นะคะคือกระจายการลงทุนค่ะ ซึ่งกองทุนนี้จริงๆ กระจายการลงทุน 2 รูปแบบเลยนะคะ คือรายอุตสาหกรรมรวมถึงประเทศและทวีปที่เข้าไปลงทุนด้วย อย่างเช่นกองทุนนี้จะกระจายไปยังอุตสาหกรรมเทคโนโลยี บริการด้านการเงิน อุตสาหกรรม การสื่อสารวัฏจักร และยังกระจายไปหลายภูมิภาคค่ะ ทั้งที่สหรัฐอเมริกา ยุโรป Emerging Market แล้วก็ในทวีปเอเชียด้วยค่ะและเหตุผลข้อที่ 3 ค่ะ คือมีมืออาชีพคอยบริหารพอร์ตให้นะคะ เพราะว่าการลงทุนในกองทุนรวมมืออาชีพเขาจะติดตามข้อมูลข่าวสารด้านเศรษฐกิจธุรกิจ และการลงทุนให้อยู่ตลอดเวลานะคะ รวมถึงปรับเปลี่ยนหุ้นในพอร์ตการลงทุนให้เหมาะสมกับแต่ละสถานการณ์ด้วยค่ะอย่างเช่นถ้าไปดูผลงานของกองทุนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาค่ะ เฉลี่ย 5 ปีที่ผ่านมาชนะ benchmark หรือว่าดัชนีเทียบเคียงตลอดเลยนะคะ ตามเส้นสีเขียว และถ้าไปดูผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีก็โดดเด่นมาก 4 ใน 5 ปีนะคะทำผลตอบแทนได้เกิน 20% ต่อปี และเป็นบวกทุกปีแม้ในช่วงที่ตลาดหุ้นทั่วโลกร่วงลงในปี 2018 เห็นแบบนี้พอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเราควรลงทุนในหุ้นโลก เพราะว่าเป็น core port กระจายการลงทุนได้ดี และมีมืออาชีพบริหารจัดการให้ หลายคนฟังแบบนี้อยากรู้นะคะว่าเอ๊ะแล้วถ้าอยากจะลงทุนคนไทยสามารถลงทุนได้อย่างไรคำตอบก็คือสามารถลงทุนได้กับ LH Fund นะคะผ่านกองทุนเปิด LH Global Equity ชนิดสะสมมูลค่าค่ะ เราคุยกันไปแล้วนะคะสำหรับเหตุผลที่จะทำให้เงินวันละ 100 บาทกลายเป็น 11 ล้านบาทได้ 2 เหตุผลด้วยกัน 1 ก็คือมหัศจรรย์ดอกเบี้ยทบต้น กับ 2 ก็คือเรื่องของการลงทุนในหุ้นโลกนะคะ และมาถึงเหตุผลข้อที่3นะคะก็คือการเริ่มต้นน้อยทยอย DCA ด้วย LH Fund ออนไลน์นั่นเองค่ะพูดถึงคำว่าเริ่มต้นน้อยต้องบอกว่าเป็นคำที่ทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นนะคะ เพราะถ้าลองถามคุณผู้ชมว่าการที่จะเริ่มเก็บเงินลงทุนวันละ 100 บาท เดือนละ 3,000 บาท ปีละ 36,000 บาท หรือ 35 ปี 1,260,000 บาท อันไหนดูยากกว่ากัน ดูแล้วเหมือน 1,260,000 บาทจะยากที่สุดใช่ไหมคะ แล้วก็วันละ 100 บาทดูเหมือนจะง่ายที่สุด ทั้งที่จริงๆแล้วตัวเลขนี้เป็นตัวเลขเดียวกันเป๊ะเลยนะคะ สิ่งสำคัญที่ตัดกันก็คือความมีวินัยนั่นเองค่ะ เราเลยอยากชวนคุณผู้ชมนะคะมาเริ่มต้นลงทุนแบบ DCA นะคะ หรือว่า Dollar Cost Averaging นะคะกับ LH Fund Online นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Play Store เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยมีบัญชีกับ LH Fund นะคะก็สามารถเปิดบัญชีแบบ e-open Account ได้ ง่ายๆเลยนะคะ เพียงคลิกเข้าไปที่ www.lhfund.co.th ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็คลิกเข้าไปที่เมนูบริการออนไลน์ แล้วก็คลิกไปที่เปิดบัญชีค่ะ แล้วก็เลือกธนาคารเพื่อยืนยันตัวตนผ่านระบบ NDID นะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้เราจะต้องทำการเปิดใช้งานระบบของ NDID กับทางธนาคารก่อนค่ะ และปัจจุบันธนาคารที่สามารถยืนยันตัวตนได้มีดังนี้เลยค่ะ พอยืนยันตัวตนกับธนาคารเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะให้กรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อเปิดบัญชีต่อ แล้วก็แนบสำเนาบัตรประชาชน รวมถึงสำเนาบัญชีรับเงินค่าขายคืนที่ต้องการค่ะ เสร็จแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องกดยืนยัน แล้วก็รออนุมัติ 1-2 วันเท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะโดยหลังจากที่บัญชีอนุมัตินะคะ เราก็จะได้รับอีเมลนะคะ เพื่อสมัครหักบัญชีอัตโนมัติ รวมถึงสามารถสร้าง username แล้วก็ password เพื่อใช้งาน โดยจะมีคู่มือนะคะ แนบไปให้กับอีเมล เพื่อให้เราเข้าใจในการใช้งานมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนใครนะคะที่มีบัญชีกับทาง LH Fund อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปเปิดบัญชีออนไลน์ได้เลยนะคะ ด้วยการสร้าง username แล้วก็ password ค่ะ จะเข้าผ่าน Mobile Application ก็ได้ หรือว่าเข้าผ่านหน้าเว็บไซต์ก็ได้เช่นกันค่ะ โดยอย่างแรกนะคะ ต้องเลือกเมนูลงทะเบียนใช้งานระบบค่ะ หลังจากนั้นก็สร้าง username และ password ด้วยตัวเองกรอก OTP นะคะ หรือว่า One Time Password จาก SMS แล้วก็ตั้งค่า PIN เพื่อยืนยันตัวตนก่อนเข้าใช้งาน โดยทาง LH Fund Online นะคะ จะมี 5 เมนูหลักๆ ค่ะ คือเงินลงทุน กองทุนรวม ลงทุน ข่าวสาร แล้วก็เมนูอื่นๆ ค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าใครยังไม่มีบัญชีก็สมัครใช้บริการได้ง่ายๆนะคะ ส่วนใครมีบัญชีอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้งานได้แบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ และนี่คือ 5 ข้อดีของ LH Fund Online ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ สามารถดูพอร์ตตัวเองนะคะ รวมถึงข้อมูลแต่ละกองทุนก็ง่ายนะคะ เพียงแค่เลื่อนไปว่าเราอยากจะดูกองทุนไหนก็จะมีหนังสือชี้ชวนแล้วก็รายละเอียดให้ครบถ้วนทีเดียวค่ะ2คือสามารถเช็คยอดกองทุนประหยัดภาษีนะคะ ว่าเอ๊ะผ่านมาครึ่งปีแล้วเราซื้อกองทุนประหยัดภาษีไปเต็มสิทธิ์แล้วหรือยัง หรือว่าขาดเหลืออีกมากน้อยแค่ไหนนะคะ รวมถึงถ้าครบรอบปีเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดหนังสือรับรองการซื้อกองทุนประหยัดภาษีมาใช้ในการยื่นภาษีได้ด้วยเช่นกันค่ะส่วนข้อดีที่3นะคะ สามารถซื้อขายสับเปลี่ยนกองทุนนะคะ หรือว่าดูประวัติการลงทุนรวมถึงการจ่ายเงินปันผลก็ทำได้ง่ายๆในแอปเดียวเลยค่ะ ส่วนข้อดีที่4นะคะคือสามารถเลือกลงทุนแบบประจำเพื่อสร้างวินัยการลงทุนได้ด้วยนะคะ อย่างที่เราบอกไว้ตั้งแต่แรกว่าลงทุนแบบ DCA นะคะ Dollar Cost Averaging ตั้งแต่วันแรกไปทุกๆเดือนจนถึงอายุ 60 ปี รวมแล้ว 35 ปีนะคะ จากเงินต้น 1 ล้ 1,260,000 บาท ถ้าค่าเฉลี่ยผลตอบแทนประมาณสัก 10% ต่อปี กับกองทุนเปิด LH Global Equity ชนิดสะสมมูลค่า ก็มีโอกาสค่ะที่วันที่เราอายุ 60 ปีปุ๊บจะมีเงิน 8 หลักหรือกว่า 11 ล้านบาททีเดียวค่ะและข้อดีสุดท้ายข้อที่ 5 นะคะ ถ้าเราเริ่มลงทุนไปหลาย ๆ ปีนะคะ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวหรือว่าความเสี่ยง ก็สามารถไปทำผ่านแอปพลิเคชัน LH Fund Online ได้นะคะ เพื่ออัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบันค่ะ เห็นไหมคะว่า LH Fund Online นะคะ ลงทุนสะดวกทุกที่ทุกเวลาค่ะ สงสัยก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เว็บไซต์ www.lhfund.co.th หรือว่าจะโทรไปก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 02-286-3484 ค่ะ สรุปนะคะ ถ้าคุณอยากต่อยอดเงินวันละ 100 บาทให้กลายเป็น 10 ล้านบาทนะคะ สามารถทำได้ผ่าน 3 สิ่งนี้ 1 คือมหัศจรรย์ดอกเบี้ยทบต้น 2 คือการลงทุนในหุ้นโลกนะคะ เพราะว่าเป็นคอพอร์ตกระจายการลงทุนและมีมืออาชีพคอยบริหารจัดการให้ด้วย และ 3 นะคะ เริ่มต้นน้อยทยอย DCA ด้วย LH Fund Online ค่ะ